ครับ สวัสดีครับ ครับ มาปะกับผมแล้วนะครับ กับช่องผมนะครับ อ่า ขายบ้าน ขายที่ดินนะครับผม ในจังหวัดเชียงรายและใกล้เคียงนะครับ วันนี้ขอนำเสนอการขายบ้านนะครับ สามห้องนอน สี่ห้องน้ำนะครับ อ่า ใกล้หน้า หน้าสนามบินแม่ฟ้าหลวงนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับผม พิกัดก็คือบ้านหุงมงคล ตำบลบ้านดู อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายนะครับ อ่า พื้นที่นี่ห้าสิบตารางวานะครับ ห้าสิบตารางวานะครับ อ่า บ้าน บ้านหลังนี้สร้างเต็มพื้นที่เลยนะครับ ห้าสิบตารางวาครับ ตรงด้านหน้าท่านผู้ชมเลยนะครับ ครับ บ้านหลังนี้นะครับผม สามห้องนอน สี่ห้องน้ำ หนึ่ง โรงจอดรถ หนึ่งห้องครัวนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะพา ท่านผู้ชมเนี่ยไปดูตั้งไหนนะครับผม อ่า ครับ พิเศษก็คือแถมทุกอย่างครับ เฟอร์นิเจอร์เหมือนกันนะครับ กล้องวงจรปิดมีฮื้อนะครับ เฟอร์นิเจอร์โต๊ะตู้เตียงนะครับ แถมให้หมดเลยนะครับผม บ้านหลังนี้นะครับ เหล็กดัดผ้าม่านนะครับผม พร้อมเข้าอยู่นะครับ หลังนี้ เป็น บ้านที่น่าสนใจอีกหลังหนึ่งนะครับผม อ่า ที่พร้อมทุกอย่างนะครับผม ต่อเติมให้หมดเลยนะครับ ห้องครัวนี่กว้างขวางขนาดนะครับ เอาใจคนฮัก อ่า การทำอาหารนะครับผม บ้านหลังนี้นะครับผม อ่า ราคาเขาเปิดไว้ตี อ่า เจ้าของเปิดตั้งไว้อยู่ตีสองล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาทถ้วนนะครับผม อ่า ราคานี่ สุดคุ้มเลยนะครับผม สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ เข้ามาดู อ่า นะครับ นี่จะเป็นสวนห้องครัวนะครับ นี่ห้องครัวต่อเติมใหม่นะครับผม อ่า ท่านผู้ชมจะเห็นว่ากว้างขวางนะครับผม อ่า กว้างขวางครับ ทำครัวนี่ได้สบายเลยนะครับ ทำครัวกินข้าวในห้องอาหารนี่สบายเลยนะครับผม อ่า นะครับ มีเคาน์เตอร์เข้าอย่างฮื้อหมดเลยนะครับ แถมฮื้อหมดเลยนะครับผม อ่า ท่านผู้ชมลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถ อ่า นัดดูนัดชมบ้านกันได้นะครับ ตามเบอร์โทรตีขึ้นตั้งลุมนี้นะครับผม ครับ โทรเข้ามานัด ดูบ้านกันก่อนได้นะครับผม นะครับ มันจะเป็น โซนห้องครัวนะครับผม เอาใจคนฮัก อ่า การทำอาหารนะครับ จุใจมากนะครับ บ้านหลังนี้ อ่า สถานที่ใกล้เคียงก็มีสนามบินแม่ฟ้าหลวงนะครับ สนามสิงห์ยูไนเต็ดนะครับผม อ่า บิ๊กซีสองนะครับ ตลาดบ้านดูนะครับผม ห้างแมคโครนะครับผม อ่า สะดวกสบายนะครับผม ใกล้สถานที่สำคัญของจังหวัดเชียงรายหมดเลยนะครับผม นะครับ สามารถนัดดูนัดชมกันได้นะครับผม ลูกค้าท่านใดท่านผู้ชมท่านใดเข้ามาแล้วอ่าผมขอฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับผม นะครับ นี่ก็จะเป็นใน ลักษณะห้องครัวนะครับผม ครับ ครับกว้างขวางนะครับต่อเติมใหม่เรียบร้อยนะครับผม ราคานี่สุดคุ้มนะครับผม นะครับนี่ก็จะเป็นระเบียงนะครับ ระเบียง ทางเดินแล้วก็เข้าไปเห็นห้องก็จะเป็น โซนห้อง อ่าเนี่ยจะเป็นโซนห้องรับแขกนะครับผมอืม นะครับ อ่านี่จะเป็นโซนห้องรับแขกนะครับโซฟาโซนอย่างนี้เขาแถมทั้งหมดเลยนะครับผม นี่นะครับ เนี่ยโคมไฟนะครับสวยงามนะครับ ผ้ามุ้งผ้าม่านนี่เขาแถมทั้งหมดเลยนะครับผ้าม่านนี่ครับอ่าบอกไว้แล้วนะครับบ้านนี้ พร้อมขนครัวขึ้นอยู่เลยนะครับผมหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับผมไม่ต้องเตรียมอย่างมากมายนะครับไม่ต้องตกแต่งอย่าง มากมายนะครับเพราะมีฮือหมดละนะครับ ครับ รายละเอียดพิกัดเดี๋ยวผมเอาลงไว้ใต้คลิปนะครับท่านผู้ชมสามารถเข้าไปดูใต้คลิปได้นะครับผม นะครับก็จะเป็นบริเวณห้องรับแขกนะครับห้องนั่งเล่นนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ พื้นที่บ้านหลังนี้ก็เป็นพื้นที่ห้าสิบตารางวานะครับ สามห้องนอนสี่ห้องน้ำนะครับหนึ่งโรงจอดรถหนึ่งห้องครัวนะครับผม ทุกห้องนี่มีห้องน้ำในตัวนะครับทุกห้องมีห้องน้ำในตัวหมดเลยนะครับผม สะดวกสบายนะครับผม ครับด้านลุ่มเนี่ยก็จะมีสองห้องนอนนะครับสองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับห้องน้ำในตัวนะครับ ด้านลุ่มด้านบนก็จะเป็นห้องนอนใหญ่นะครับห้องนอนใหญ่นะครับ เป็นห้องนอนใหญ่ เนี่ยครับ นี่ก็จะเป็น โซนห้องรับแขกนะครับ ผู้ชมท่านใดสนใจสามารถ นัดดูนัดชมได้นะครับตามเบอร์ โทรตีให้ไว้ด้านลุ่มนี้นะครับผม จะเป็นประมาณนี้นะครับ อืม ครับก็จะไป ไปดูในห้องน้ำนะครับผม ห้องน้ำ นะครับห้องน้ำเขาก็จะแถม เครื่องทำน้ำอุ่นให้เลยนะครับผม นะครับ สะดวกสบายนะครับทำน้ำอุ่นนะครับนี่ก็จะเป็นห้องน้ำ จันลุ่มนะครับห้องน้ำจันลุ่มนะครับผมห้องนอน จันลุ่มนะครับ นี่ครับ ครับโต๊ะตู้เตียงเขาแถมทั้งหมดนะครับเฟอร์นิเจอร์นี่นะครับ ผ้าม่านแถมทั้งหมดเลยนะครับเหล็กดัดอย่างนี้ครับ แถมทั้งหมดเลยนะครับนี่ก็จะเป็นส่วน ห้องชั้นบนนะครับห้องชั้นบน ห้องชั้นบนนี่ครับ สวยงามนะครับ ห้องด้านบนนี่กว้างขวางครับ ส่วนห้องด้านบนนะครับ นี่ก็จะเป็น นี่ก็เป็นห้องด้านบนนะครับห้องนอนนะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ด้านข้างนะครับ นะครับ ย้ำนะครับราคาเขาขายอยู่ที่สองล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาทถ้วนนะครับผม อ่า ลืมบอกไปครับบ้านหลังนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับเดี๋ยวผมจะ นำผ่าน จากบ้านหลังนี้ไปถึง อ่า บายพาสสนามบินเลยนะครับว่าใกล้ไกลแค่ไหนนะครับจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับ ลูกค้าท่านใดท่านผู้ชมท่านใดเข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับผม ครับ สนใจนัดดูบ้านได้นะครับ ที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า เก้า หก หก สาม แปด ศูนย์ แปด แปด ไอ ดี ไลน์ก็ อี เค เค พี โอ เอ็น จี สองห้าสองเก้า นะครับผม นัดเวลาเข้ามาดูบ้านก่อนได้นะครับผม นะครับนี่ก็จะเป็นถนน ซอยออกหน้าสนามบินนะครับออกหน้าบายพาสเลยนะครับผม ครับอยู่บ่ไกลครับ สถานที่ใกล้เคียงก็มีสนามบินแม่ฟ้าหลวง สนามสิงห์ยูไนเต็ดนะครับสนามฟุตบอลนะครับผม เจียงไฮ้ยูไนเต็ดนั่นแหละครับ บิ๊กซีสาขาสองนะครับห้างแมคโครนะครับตลาดบ้านดูนะครับ ใกล้นะครับผม นี่ก็จะเป็นบ้านคนมอนะครับบ้านทุ่งมงคลนะครับตำบลบ้านดูอำเภอเมืองจังหวัดเจียงไฮ้นะครับ ครับ จะว่าบ่มีบ้านคนนะครับมีหมดเลยครับ บรรยากาศนี้สุดยอดนะครับ บรรยากาศ ลมเย็นๆนะครับผม ครับ ท่านผู้ชมท่านใด สนใจนะครับสามารถนัดดูบ้านได้นะครับ ได้ทุกวันนะครับ ติเบอร์โทรขึ้นทางล่างนะครับพิกัดอย่างเดียวผมเอาลงไว้ใต้คลิปนะครับ จะฮุกจะแป้งกับคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ เดี๋ยวผม ไปตอบคอมเมนต์ให้นะครับนี่ครับนี่ก็จะถึงบายพาสสนามบินด้านหน้าก็จะไป สนามบินเลยเข้าสนามบินเลยนะครับผม นี่ครับ ใกล้มากนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการขายเพียงเท่านี้นะครับผมอ่าฝากท่านผู้ชมนี่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับผมอ่าเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมย้ำนะครับบ้านหลังนี้ราคาอยู่ที่สองล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาทถ้วนนะครับผมสำหรับวันนี้ขอ